แบตเตอรี่อย่างนี้บอกว่า ที่นี่ไง ตีแบตเตอรี่ ฮัลโหล ใครอยู่ไหมครับ
เอามาไงเนี่ย
ผมหมอท้องถิ่นครับโอ้สวัสดีครับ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 ครับ
เอาโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาคนเดียว
มาคนเดียวครับ แล้วคนเดียวพม่ามาด้วย
ว่าไงมีอะไรให้รับใช้ครับ
มีครับมีพอดีผมอยากจะซื้อเครื่องมือ
วันนี้ตื่นเต้นนะเนี่ยเพิ่งเจอตัวเป็นๆไม่เป็นไรครับ
โอ้โห ตื่นเต้นอะไร โอ้
ดีใจครับ มีอะไรให้ติแบตเตอรี่รับใช้ครับ
มีเครื่องมือไหมเขาเรียกอะไรแท่งแก้วเขาเรียกอะไร
แท่งแก้วหลอดแก้ว
แท่งแก้ววัดกรดอะ
หลอดแก้วแท่งลำพัน
เฮ้ยไอ้ที่เขาแย่ลงไปในน้ำกรดแล้ววัดดู
อ๋อ หลอดแก้ววัดน้ำกรด
ครับ
มีครับ
จะซื้อสักหน่อยไปใช้
จะซื้อไงยกโหลเลยยกลัง
ไม่เอาเดียวกันไปลองคือมือใหม่มือใหม่
อ๋อโอเค พอดีเลยนี่
มีไหมกับเครื่องวัด CCA ของพี่อะ
เป็นรุ่นที่ผูกเอ็น
ฮะ
เป็นรุ่นที่ผูกเอ็น
ผูกไว้เพื่ออะไร
ก็คือจากประสบการณ์การใช้ของเรานะฮะ
นี่นะ
เพราะว่าพอมันใช้นานๆเข้า แบตเตอรี่น้ำมันร้อนใช่ไหม
เออ
พอใส่ไอ้
น้ำกรด
ยางมันก็จะนิ่ม
เออ
ทุกคนจะเจอปัญหาพอพรวดไอ้นี่หลุด
หลุด
ประหลอดแตก
แตก
ไอ้ตรงนี้ยังไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ผมก็ลองมาหมดแล้วใช้กาวร้อนกาวช้างอะไรไม่อยู่เพราะมันไปเจอกรด
ไม่อยู่ นั่งฟังได้ไหมเนี่ย
อย่างเดียวนอนก็ได้ครับ วิธีเดียวตอนนี้ก็คือเอ็นเพราะเอ็นเนี่ยมาโดนกรดโดนอะไรไม่เป็นไร
เออ เอ็นขึงบอกกุ้งผมหรือเปล่าคล้ายๆอย่างนั้นไหม
เอ็นตกปลานี่แหละ
อ๋อก็เอ็นประเภทเดียวกัน
ทีนี้
เออ
แต่ไม่ทำง่ายๆนะ
ฮะ
ต้องเป็นเซียนตกปลา
เอา
ต้องเข้ากระตุกเบ็ด ต้องเข้ากระตุกเบ็ดให้เป็น
สมัยเด็กผมเคยเข้าอยู่ เออ
สุดท้ายเลยเป็นภาระเลยตอนนี้ ซื้อแล้วก็แถมพันให้ด้วย
อ๋อเนี่ย
ก็
เขาเรียกอะไรนะ ชื่อพนักงานว่าไง
ไฮโดรมิเตอร์
ไฮโดรมิเตอร์ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ไฮโดรมิเตอร์ครับ
นี่วิธีวัดก็
มันมีอะไรมีขีดแดงขีดขาวเหลืองอะไรเงี้ย
ถ้าน้ำอยู่ตรงระดับนี้ตรงถ้าเราซูมจริงๆจะเห็นว่า1250ค่าของแบตเตอรี่น้ำกรดที่ปกติจะอยู่ที่1250
ระหว่างขาวกับเหลือง
เหลืองก็ขาวก็เหลืองแต่ถ้าเหลืองมันตกลงมา
ต่อกันพอดี แปลว่า
เขาเรียกมันไม่ใช่กรดแล้ว
มันไม่ใช่กรด
มันเป็นน้ำ
เอา
สมมติ
วัดน้ำให้ดูนะครับ
นี่เห็นไหมนี่คือน้ำจืดนะก็เปรียบแบตเตอรี่ที่เสื่อมๆนะถ้าแบตเตอรี่ที่เสื่อมแล้วสมมติ
นี่น้ำ เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน เดี๋ยวผม
ถ้าเสื่อมแล้วมันก็จะจืดเห็นป่ะจืดจืด
เสื่อมแล้วเนี่ยนี่แบตเตอรี่เสื่อม แดงจมคือจืดใช่ไหม
จมหมดอ่ะจมหมดจมเนี่ยจมอาจจะจมมากจมน้อยก็จืดมากจืดน้อยแต่ถ้าเข้มจะอยู่ตรงนี้อาจจะไปวัดแบตที่เข้ม
จมหมดเลย แดงอยู่ข้างบน เอาแบบที่เข้มแบบที่ดี นี่สอนการใช้เลยเหรอ
ครับผม เดี๋ยวจะบอกสรรพคุณแบตตัวนี้เห็นไหมหนืดดู
เอาเป็นร่อน
ด้วยตาก็รู้แล้วนะ
ทำไมมันดูดยากขึ้นหนืด
ถ้าคนสังเกตนะ มันจะเหมือนน้ำเชื่อมมันจะหนืดใช่ป่ะนี่
กัน อ๋อ
มันก็จะเข้ม
หนึ่ง
มันจะ
ระหว่างขาวกับเหลือง
ใช่ขาวก็เหลือง ตัวนี้จืดไปนิดด้วยแต่ว่าแบตมันทิ้งไว้ นี่ ผมเอ่ยนามดีไหมแต่ผมเอ่ยทางที่ดี
ดีดิ
แบตลูกนี้นะปรมาจารย์วงการโซลาร์เซลล์เอาไปเล่นแล้วนะ
ใช้กี่ปีเนี่ย
ขั้วเคอเยินหมดนะตัวนี้ผมใช้เล่นมา2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
เดี๋ยวค่อยพูดให้ฟังว่ามี
อเมรอนนี่นะ
แต่คนเอาไปก็เอาไปแบบ
เหรอ
กลับมาอีกเยินแล้ว
เยอะเลย
ยืมนะไม่จ่ายไม่อะไรเลยอ่ะ
ผมก็ลองบีบ
ไม่ใช่
ทำไม
บีบก่อนบีบ
บีบก่อน
บีบแล้วก็จิ้มบีบแล้วก็จิ้มใช่เพื่อให้มันเป็นสุญญากาศแล้วก็ปล่อยมือ
อุ้ย บีบก่อนแล้วค่อยจิ้ม ปล่อยมือครับมันก็จะวิ่งขึ้นมาน้ำก็จะวิ่งขึ้นมาน้ำกรดวิ่งขึ้นมานะครับ
ใช่
แล้วก็วัดดูค่ามันครับ มันมีตัวเลขบอกแต่จะมองไม่ชัดนะ
แล้วก็ดูขาวเหลืองเขาถึงได้ทำสีแตกต่างไปไง
ขาวเหลือง
ใช่นี่ก็ถือว่าเข้ม
กดที่พอดีพอดีพอดี1250
ใช่
ควรจะอยู่ที่
ระหว่างรอยต่อขาวก็เหลือง
ขีดขาวกับเหลือง รอยต่อครับ
นี่ มันบ่งบอกอะไรเห็นไหม
ผมบอกว่า
หมอถือให้หน่อย ผมเจออะไรบางอย่าง
คืออะไรว่า
การเสื่อมของแบตมันไม่เท่ากันทุกช่อง ช่องนี้มันอ่อนเห็นป่ะ
ไม่อ่อนอยู่ในเขตขาวครับ
มันไอช่องนี้ก็เป็นสาเหตุ สาเหตุที่ให้ปุ๊บไล่มาเลย นี่ปกติใช่ป่ะ
ปกติ
เมื่อกี้เห็นมันอ่อนตรงนี้ เห็นป่ะเห็นป่ะ
ช่องนี้อ่อนนะครับอยู่
ตกหน่อยตก
พม่าถ่ายนะ
นี่เริ่มแล้วไม่เยอะเลยล่ะเห็นป่ะเนี่ยช่องนี้
อยู่ในเขตขาว ขาวอ่อน
มันเสื่อมการเสื่อมมันแล้วแต่มันไม่ได้บ่งบอกว่าทุกช่อง นี่ดี
อันนี้ดี
อย่างหมอเนี่ย ถ้ามันแน่จริงทำไมมันไม่ทำตาไว้ทุกช่องอ่ะเนี่ยเห็นป่ะ เห็นป่ะ
ทำตาไว้ช่องสอง
ทำตาไว้ช่องเดียวแล้วตาบอกเขียวด้วยนะ เขียวหรือขาว
เดี๋ยว
เนี่ย ขืนหมอใช้ต่อไปถ้าไม่ฟื้นฟูนะ สิ่งที่พิสูจน์ได้เดี๋ยวฟื้นฟูแล้ว CCA จาก 482 อ่ะต้องเยอะขึ้น
เยอะขึ้น
แล้วน้ำช่องนี้ก็จะต้องเข้มขึ้นแต่ถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยไอ้นี่ก็จะอ่อนลงอ่อนลง
อ๋อ
หมอจะอะไรหลอดแก้ว
เอาหลอดแก้วแล้วก็เครื่องนี้ด้วยนะ
เรื่องแบตโอเคมีอะไรถามอีก
ไอ้ตัวแดงมีแล้วเอาตัวใหม่แล้วเปล่าตัวอย่างพี่ไม่มีอ่ะพี่วัด
มันแพง
อะไรอ่ะ
5,000แพง ผมอันนี้คือมันใช้มานานเนแล้วสายอาชีพแต่
โอ้ผมมีตัวเหลือง
อันนี้ก็ทนอันนี้แหละเป็นราคาที่
ตัวนะ
ไม่แพงแล้วก็ทนเพราะว่าก่อนที่ผมจะนี่ผมจะ มีความรู้เรื่องเครื่องมือวัดนะ
เครื่องมือวัดเอาพูดเรื่องเครื่องมือวัดตัวนี้ดีกว่า
ก่ อนที่เราจะขายนะเราเอามาเล่นก่อน
ตกลงพี่ขายด้วยใช่ไหมเนี่ย ไม่ถ้าคนสั่ง จะส่งให้เขาทางไปรษณีย์ไหม
โอ้ต่างประเทศยังได้เลยครับ
ไม่ ตกลงส่งใช่ไหม
ครับผม
มีคนถามมาได้ผมบอกว่าตีแบตเตอรี่แห่งเมืองสุพรรณนะ ตรงข้ามวัดป่าในไร
ทีนี้ ไอ้ตัวนี้รู้ไหมว่าผมนำเข้ามาเนี่ยผมไม่ได้ขายเลย
เอาเข้ามาแจกฟรี
การใช้งานมันยากแล้วข้อเสียของมันนะสมมุติว่า คือการตั้งค่า500เมื่อกี้นะ
ฮะ
ถ้าเป็นเครื่องปกติเขาเนี่ยพอเราสายออกเนี่ยยังไงมันก็กลับไปที่ค่า500ตรงกลางใช่ป่ะแต่อันนี้สมมุติว่า
อืม ไปออกปุ๊บ
สมมติหมอไม่รู้ค่าแบตมันว่าเฮ้ยแบตตัวนี้ค่าเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ตัวนี้ดันไปตั้งไว้น้อยมันไปวัดค่าแบตมากไม่ได้ สมมุติตั้งค่าแบตมากตั้งค่ามากไว้มันมาวัดแบตน้อยไม่ได้ โหนี่ไม่กล้าขายเลยหมื่นอ่ะสมมติดูนี่นะ จะให้มันน้อยๆดูที่มันจะอ่านไหม งงครับ
เอา
ไม่อ่านครับ
ไม่อ่านเลย 0.00 A
เป็นไง 00ตั้งไว้ 100เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละถ้าขายไปแต่ขอโทษนะบรรลัยเลยเห็นไหม
อืม
ตั้งไว้น้อยแต่ดันอ่านไม่ได้ถ้าเป็นเครื่องปกติเขาจะเท่าไหร่เขาก็อ่านกันได้เห็นไหม เนี่ย 00A อ่ะคือ CCA อ่ะ
อืม A คือ CCA
อย่างนี้ถ้าคนซื้อไปอาจารย์เครื่องเสีย ใช่ไหมแต่ คุณไปตั้งไอ้ตรงนั้นไว้น้อยแต่ถ้าเป็นเครื่องปกติเขาเนี่ยเอาตัวแดงมันเนี้ยจะเท่าไหร่เขาก็อยู่โหมดค่ากลางอ่ะ ถึงจะตั้งเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ CCA ก็ต้องอ่านโวลต์ก็ต้องอ่านความต้านทานก็ต้องอ่าน อ่ะปึ๊กปึ๊ก
ค่ากลางนี่คือ วัดแบต CCA มากกว่ามันใช่ไหมมัน
ค่ากลางหมายความว่า
สมมติว่า500 อย่างเงี้ย
อ่ะอย่างตอนนี้นะ 12.4 นะอ่ะจะให้ดูก่อนนะ
เออ
ก็ 1,100 นะใกล้เคียงกับตัวนั้นนะเมื่อกี้มัน 1,080 กว่า
เออ
อ่ะสมมติผมจะตั้งให้ดูเปิด อ่ะการตั้ง5นะ อ่ะนี่ผมจะตั้งมาที่100อ่ะให้แฟร์กับเมื่อกี้เลยนะ
อืม
อ่ะ อีกทีหนึ่งมันก็อ่าน คือการตั้งค่าไม่เกี่ยวเขาเอาไว้แค่ดูชีวิต เหมือนเดิมตั้งไปปุ๊บเห็นไหมก็ 1,100ถามว่าเนี่ยความคลาดเคลื่อนเห็นไหมแต่คลาดเคลื่อนแค่นิดเดียวใช่ไหมเมื่อกี้มัน 1,100 นี่ต่างกันไปจุดหนึ่งเห็นไหม
ตั้ง 100มันก็อ่านพันมันก็อ่านเหรอ
ได้ มันต้องอย่างนี้
ตั้ง 400-500มันก็อ่านเหมือนกันเหรอ
แล้วมันจะกลับมานะเอาพอเรากดปุ๊บมันก็ต้องกลับมาค่ากลางค่ากลางคือ500เห็นไหม
อืม
แต่ไอ้ตัวนี้แปลก นี่ฮะ
อ๋อ
นี่ผมไม่ได้ไปโจมตีใครนะไมโคร100
เอออ๋อโอเคจะได้รู้ไว้
เนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
อืมอืม
อย่าซื้อมานี่ครับ ก็ตัวเนี้ยทดสอบแล้ว ก็ใช้ได้ทนราคาก็ไม่แพงหมอก็พิเศษไปเลย
ผ่าน เท่าไหร่
3,500
ฮะ
มาอย่างนั้นจะเรียกพิเศษเลยอย่างนั้นเรียกธรรมดา
ในบอกพันกว่าบาท
นะอ่ะมีอะไรอีกหิวข้าวแล้ว
ก็นี่ เออเห็นข้าวเหรอก็ตั้งใจจะมาซื้อเครื่องมือสองตัวแท่งแก้วกับเครื่องวัดเท่านั้นแหละ
ใช่
พี่ก็เลยพูดซะโอ้ได้ความรู้ซะเยอะแยะเลยวันนี้